ตั้งใจดูชายคนนี้ให้ดีนะครับ นี่คือปู่โจ ยอดนักสู้แห่งท้องถนนในเมืองอู่ฮั่น ผู้ที่โชคชะตาเล่นตลกให้เขาเกิดมาพร้อมอาการสมองพิการมาตั้งแต่เด็ก พูดจาติดขัด มือไม้สั่นเทาตลอดเวลา แต่ปู่กลับปฏิเสธที่จะขอทาน และเลือกที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองด้วยการขายสายบัวเลี้ยงชีพครับ ทุกครั้งที่มีลูกค้ามาซื้อ ปู่โจจะใช้มือที่สั่นเทานั่นแหละ ค่อยๆ ขัดดินออกจากเหง้าบัวจนเกลี้ยง เพราะปู่กลัวว่าน้ำหนักดินจะไปเพิ่มราคาสินค้า จนลูกค้าต้องจ่ายแพงเกินจริง แถมพอชั่งเสร็จ ปู่ยังมักจะปัดเศษเงินทิ้ง ลดราคาให้ลูกค้าเองเสมือนคนรวยน้ำใจคนหนึ่ง แต่โลกนี้มักจะมีพวกสัมภเวสีในคราบมนุษย์ที่คอยจ้องจะกัดกินความทุกข์ของคนอื่น พวกหน้าด้าน แกล้งถามราคาเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วมือไวชกเงินทวนในตะกร้าปู่ไป พวกโจรดิจิทัลแอบเปลี่ยน คิว อาร์ Code รับเงินของปู่ ให้เงินที่ปู่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อไหลเข้ากระเป๋าตัวเองแทน พวกเดรัจฉาน บางคนอาศัยจังหวะปู่ก้มจัดของ วิ่งมากระชากมือถือปู่ไปต่อหน้าต่อตา ปู่โจที่ร่างกายไม่เอื้ออำนวยทำได้เพียงยืนมองตามด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ท่านคิดดูครับว่ามันน่าเจ็บใจขนาดไหน งานขุดสายบัวเนี่ยมันคืองานนรกบนดินชัดๆครับท่าน หน้าร้อนต้องลุยโคลนตมลงสระตั้งแต่ตีสองในป่าในพง หน้าหนาวต้องแช่ตัวครึ่งค่อนวันในน้ำที่เย็นจัดจนเข้ากระดูก เพื่อจะงัดสายบัวออกมาจากโคลนลึก เงินทุกหยดที่ปู่ได้มามันสะอาดและซื่อสัตย์ยิ่งกว่าพวกที่จ้องจะขโมยปู่ซะอีก มือที่สั่นเทานั้นไม่ได้แค่หาเลี้ยงชีพ แต่มันคือการประกาศศักดิ์ศรีความเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าใครหลายๆคน ร่างกายอาจจะไม่เต็มร้อยแต่หัวใจปู่เกินล้านครับ ถ้าท่านดูมาถึงตรงนี้ ผมขอแค่คำว่าขอบคุณในความอดทน หรือสู้ๆครับปู่ เพื่อเป็นการให้เกียรติชายผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาคนนี้ด้วยครับ